อย่างที่บอกไปนะคะว่ามีหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็หลายคนก็ถามไถ่นะ
อ่า อือหือ
แล้วก็มีการพูดถึงกันนั่นคือ กรณีที่ทางด้านบริษัทเบอรี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชนหรือ BJC เมื่อประมาณวันสองวัน ที่ผ่านมา
ครับ
มีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์
อ่า
เรื่องของการทำธุรกรรมในการเข้าไป
ใช่
ลงทุนในต่างประเทศ
อืมนะก็มีสองธุรกรรมนะฮะที่มีการแจ้งที่อย่างชัดเจนนะครับก็คือ อันดับแรกคืออ่ะโอเคถ้าเอามันมีซื้อกับขาย
อ่า
เอาซื้อก่อนดีกว่า
ครับ
เอาซื้อก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าทางคุณ ถาปณีเตชะเจริญวิกุลนะครับกรรมการของเบอร์รี่ยูเกอร์นะครับก็มีการเปิดเผยนะครับว่าภายหลังที่บริษัทได้พึ่ง ได้รับผลประเมินมูลค่าของตลาดล่าสุดนะครับในผู้ประเมินอิสระนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ ที่จะปรับโครงสร้างและก็เข้าซื้อกิจการของบริษัทที่ชื่อว่า MM Mega Market Vietnam นะครับก็ตามที่ บอร์ดของ เอ็ม เอ็ม เนี่ยฮะบอร์ดของ BJC ขออภัยฮะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาก็อนุมัติไว้นะครับซึ่งก็ล่าสุดก็ถือว่าเป็นที่ชัดเจนนะครับว่า ทางเบอร์รี่ยูเกอร์เนี่ยจะซื้อหุ้น ของ MM Mega Market Vietnam
ครับ
ก็ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเอาง่ายคือ
อ
take เลยืนะฮะแต่ซื้อจาก
ม
บริษัทที่ชื่อว่า ที ซี ซี Land International จำสิงคโปร์
ครับ
เอ่อ ที ซี เอ่อ ที ซี ซี Land เนี่ยหลายคนก็รู้จักนะฮะเป็นกลุ่มของทางกลุ่มของทาง คุณเสี่ยเจริญ นะฮะอันนี้ก็กลุ่มของเขาที
ครับ
ซี ซี Land นี่ก็คือกลุ่มของเสี่ยเจริญนะครับอันนี้ก็คือซื้อมูลค่านะครับคุณจตุพร สองหมื่นสองพัน ห้าร้อย ล้านบาท
อืม
อ่านี่ซื้อนะครับอันนี้ซื้อนะครับนะฮะตรงเนี้ย ในแง่ของการเข้าซื้อตรงนี้นะครับก็ก็ถูกคาดการณ์นะครับว่าหลังจากเข้ารายการทำรายการต่างๆตัวนี้ก็จะทำให้ อี บิทด้า เอ่อ ลดลงนะครับก็เรียกว่า net debt to อี บิทด้า เนี่ยก็ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ แปดจุดสอง เท่านะครับแล้วก็ภาระหนี้สินต่างๆก็จะปรับตัวลดลงด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะฮะเมื่อซื้อแล้วก็ต้องมีขายนะฮะ
ครับ
ก็ การซื้อในครั้งนี้นะครับเงินส่วนหนึ่งในการซื้อในครั้งนี้ก็มาจากการขายสินทรัพย์ของทางเบอร์รี่ยูเกอร์นะครับ
อืมอืม
นั่นก็คือการขายที่ดินนะครับที่เขาบอกว่าที่ดินไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยสามสิบสามแปลง ค่าเฉลี่ยโดยประเมินนะครับจาก การประเมินของผู้ประเมินอิสระสองรายเนี่ยรวมมูลค่านะครับที่จะขายในครั้งนี้ หนึ่งหมื่น ล้านบาท
โอ้
สามสิบสาม แปลงนะครับ ก็ตรงนี้ก็แน่นอนแล้วครับว่าไอ้เงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในแง่ของการที่จะนำไปซื้อหุ้นของ MM Mega Market Vietnam
แต่สินทรัพย์ที่ขายเนี่ยต้องเป็นแปลงที่
อือฮึ อือฮึ
มีมูลค่าเยอะนะ
โอ้ก็สามสิบสามแปลงหมื่นล้านอ่ะ
ได้เป็นหมื่นล้านเลย
โอ้ถือว่าน่าจะแปลงสวยๆอันนี้เขาบอกว่าแปลงที่ยังไม่ใช้ประโยชน์นะก็คือที่ดินเปล่า
โอ้โห
ได้ต้องต้องหมื่นล้านนะ ราคาประเมินเนี่ยนะ
ต้องต้องอยู่ในในโซนเมือง
ครับ อืม
หรือทำเลที่แบบ
ครับ
เป็นทำเลที่สวยอย่างที่คุณสุภชัยบอก
อ่าฮะ
มันสามารถต่อยอดและทำเป็นอย่างอื่นได้ต่อ
อ่าอ่าก็แปลงแปลงสินทรัพย์เป็นเงินสด
อืม ครับ
อ่า อันนี้ก็เขาเรียกว่าทำเขาเรียก asset monetize ตัวหนึ่งเหมือนกันนะ <laughs> ก็คือการขายสินทรัพย์เพื่อได้เงินมาแล้วก็ไปต่อยอดตรงนี้ แต่ถามเมื่อสักครู่ที่ที่คุณจตุพรพูดอะไรนะคำว่าเรือล่มในอะไรนะ กระเป๋า
เอ่ออัดยายซื้อขนมยาย
อา อ่าก็คืออย่างนี้ครับ เอ่อถ้าดูจากโครงสร้างแล้วเนี่ย คือ ที ซี ซี ก็คือกลุ่มของ อ่าทางธุรกิจของกลุ่มของสิเจริญนะฮะสิริวัฒนภักดี
ครับ
เบอร์รี่ยุคเกอร์ก็เป็น asset หนึ่งในกลุ่มของสิเจริญนะฮะ
อืมอืม
ก็กลุ่มของ สิเจริญนี่ก็ถือหุ้นใหญ่อยู่นะครับ แล้วการที่ตัวของ เอ็ม เอ็ม Mega Market เนี่ยเดิมก็เป็น asset ของ ที ซี ซี เพราะฉะนั้นก็กับเบอร์รี่เนี่ยก็ไปซื้อเอาง่ายๆคือลูกซื้อลูกได้ไหม
เอ่อ
ก็คือว่าเบอร์รี่ก็เป็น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 ลูกของของของกลุ่มสิเจริญ ก็คือกลุ่มเป็นบริษัทในเครือ แล้วไปซื้อบริษัทในเครือเดียวกัน
ครับ
อ่าอันนี้ก็คือก็ก็แน่นอนมันก็จะมีลักษณะของวนอยู่ อันนี้ก็เป็นการจัด structure ของเขานะ
อืมอืมอืม
อันนี้มันถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติที่ทำกันนะ
อืม
ก็คือว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าถ้าถ้ามองเป็นในเชิงของ เอ่อพวกเราภาษาปากก็คือเป็น money game
ครับ
ก็คืองานนี้ก็คือ จุดเริ่มต้นคือ BJC ตัดขาย asset เพื่อได้เงินมาแล้วก็ไปซื้อ asset จาก บริษัทแม่ก็คือทาง
ครับ
ที ซี ซี Land นะฮะมาก็คือตัวของ เอ็ม เอ็ม วี เอ็น หรือว่า เอ็ม เอ็ม Mega Market Vietnam นั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นธุรกรรมที่น่าติดตามนะครับ
อืม
แต่ยังก็ตามนะฮะว่าการซื้อในครั้งนี้มันก็มองถ้ามุมในเชิงวิศววิศวกรวิศวกรรมทางการเมืองการเงินก็ใช่
การเงิน
หรือว่าการที่จะกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาก็ใช่ แต่มันก็ต้องดูวัตถุประสงค์ว่าอ้าวแล้วเบอร์รี่ยูเกอร์ไปซื้อ เอ็ม เอ็ม Mega Market Vietnam เนี่ยได้ประโยชน์อะไร อย่าลืมนะฮะเบอร์รี่หรือว่า
อืม
BJC เนี่ยเขามีลูกก็คือ Big C
บิ๊กซีอยู่
ก็คือค้าปลีกเหมือนกัน เอ็ม เอ็ม Mega Market Vietnam อันนี้ชื่อมันก็บอกว่าเป็นค้าปลีกที่เวียดนาม อาจจะเป็นตัวหนุนนำก็ได้นะ ในธุรกิจเวียดนาม เพราะอย่าลืมนะว่าเบอร์รี่เนี่ยเขาจะเอา ตัวของ Big C เนี่ยกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็คือจะเข้าตลาด
ครับ
แต่บ้านเราตอนนั้นก็ตลาดมันไม่ค่อยจะดีนะเขาก็บอกว่าเอ๊ะถ้างั้นเนี่ยไปเวียดนามไหม
จริงๆเขาจะเข้าตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วละ
อ่าใช่ใช่แต่ตลาดมัน
เริ่มเห็นการ
อืม
โรดโชว์ให้ข้อมูล
ตะเตรียมแล้วนะอืม
อะไรต่างๆแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยด้วยภาวะตลาดต่างๆ
ครับ ครับ
จริงๆหลายๆบริษัทเองเขาก็เลยชะลอไว้ก่อน
อืม อืม
แล้วก็ลองดูจังหวะหรือว่าหา
ครับ
ตลาดใหม่ๆในต่างประเทศหรือเปล่า
อืมอืม
และอย่างที่คุณสมชัยบอกคือว่า เวียดนามก็เลยกลายเป็นเป้าหมายหนึ่ง
ครับ
ที่บริษัทในไทยเองก็ให้ความสนใจ
อืม อืมอืมนะฮะก็นี่แหละก็ต้องดูนะครับว่าการปรับโครงสร้างในครั้งนี้เนี่ยก็แน่นอนนะครับส่วนหนึ่งก็จะทำให้หนี้ลดไปด้วยเพราะว่าเขาก็บอกว่าเงินที่ขายได้เนี่ยนอกเหนือจากไปเรื่องของไปลงทุนในเมกาเวียดนามแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการคืนหนี้ด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะว่าหนี้เนี่ยของอย่างที่เราเคยพูดคุยนะว่าตัวของ
อืม อืม
เบอร์รี่ยูเกอร์เนี่ยเขาจะมีพันเขาเรียกภาระที่อาจจะต้อง ชำระก็คือหุ้นกู้ กันยายนนี้นะครับวันที่ถ้าผมจำวันที่ไม่ผิดนะเจ็ดกันยายนเนี่ยมีหุ้นกู้ ที่ครบกำหนดชำระนะ
ครับ
กำหนดไถ่ถอนเนี่ย สองหมื่น ล้านบาท
อ
อืมเจ็ดกันยายนปีหกเก้าเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็แน่นอนก็การจัด
ืม
structure หรือว่าการตัดขายสินทรัพย์บางส่วนออกไปก็แน่นอนก็เติมสภาพคล่องเข้ามานะฮะก็ไปลงทุนไปใช้หนี้อันนี้ก็ตามวิถีของบริษัทโดยทั่วไปแต่ก็แน่นอนแล้วครับว่าราคาหุ้นเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยตอบรับเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าดูจากวันสองวันนี้ราคานิ่งเลยนะคุณจตุพรนะวันนี้ลงไปนิดหน่อย
ครับ
สิบสี่บาทสี่สิบสำหรับเบอร์รี่ยูเกอร์อาจจะด้วยสภาพคล่องมันไม่ค่อยมีด้วยนะสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ
นะครับอ่ะก็เดี๋ยวลองติดตามกันดูนะฮะเรื่องของความเคลื่อนไหวแล้วก็การดำเนินธุรกิจของทางด้าน
ครับ
BJC ด้วยนะครับ